ทานเจอย่างไรให้ได้บุญจริงๆแล้วการทานเจไม่ได้บุญนะคะเพราะว่าเป็นการเลี้ยงชีพเป็นการทานเพื่อเลี้ยงชีพแต่จิตที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแบบพรหมวิหารสี่จึงเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพราะมีความตั้งใจและรู้สึกดีและมีการขัดเกลาตัวเองเป็นการฝึกฝนความเพียรเป็นการฝึกฝนสติเป็นการฝึกฝนการมีสมาธินะคะในการเลือกหรือการทานอย่างระมัดระวังการกินด้วยความเมตตาปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ต้องทุกข์อย่างน้อย9วันเป็นความรู้สึกเมตตาที่เห็นอกเห็นใจสัตว์ที่ถูกฆ่าก่อนจะตายเขามีความทุกข์ทรมานเรามีความเมตตาจึงได้ลดละเลิกเป็นเวลา9วัน ต่อมาการกินเจด้วยความกรุณาคือการละลดการฆ่าหรือใช้ให้ผู้อื่นฆ่าทำให้อย่างน้อยหนึ่งมื้อกินเจหมื่นชีวิตรอดตายความมุทิตาเมื่อเรามีความตั้งใจเราก็ยินดีที่เห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากความตายยินดีต่อการตั้งใจทำยินดีต่อความเพียรของตัวเองล้วนสร้างความปิติและอิ่มเอิบใจให้กับตนเองต่อมาคือการทานเจด้วยจิตที่เป็นอุเบกขาหากเราเผลอไปทานเนื้อสัตว์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ขอให้เราเนี่ยมีจิตที่ปล่อยวางเป็นอุเบกขาไม่เพ่งโทษตัวเองแล้วก็คนอื่นยอมรับความจริงเรียนรู้แล้วก็มีสติและปรับตัวใหม่เป็นบทเรียนโดยที่เราเรียนรู้จากความผิดพลาดยอมรับความจริงไม่เพ่งโทษตนเองและคนอื่นไม่กล่าวโทษคนอื่นหรือว่าคนอื่นอันนี้ก็คือเป็นการทานเจที่สร้างบุญและกุศลให้กับตัวเองสำหรับเทศกาลนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีความตั้งใจในการทานเจให้ครบ9วันขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสวัสดีค่ะ